ดังนั้นถ้าใครคิดว่าการที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยครั้งนี้จะสำเร็จ ศาลรัฐธรรมนูญจะเอออห่อหมกด้วยจะเล่นตามนั้นจะยุบพรรคเพื่อไทยจะตัดสิทธิ์นายกอุ๊งอิ๊ง ทักษิณจะไม่มีที่อยู่เหมือนเดิมจะต้องกลับเข้าคุกเหมือนเดิมแล้วก็ <laughs> อ่อน วันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะมาพูดให้เพื่อนๆและคนไทยทั้งประเทศได้ฟังนะครับเพราะว่ามี หลายคนนะครับแชทไปหาพี่อ้นเป็นการส่วนตัวทั้งใน ไลน์ และก็ใน TikTok นะครับที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือเขาถามว่า พี่อ้นครับพี่อ้นคะ เออเราจะมีนายกคนที่สามใช่ไหมนายกอุ๊งอิ๊งจะถูกปลดออกจากตำแหน่งจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองใช่ไหมแล้วก็พรรคเพื่อไทยจะโดนยุบใช่ไหมพี่ก็ถามว่าทำไมถึงคิดเช่นนั้นเขาก็บอกว่าก็เห็นคุณอนุทิน นะครับได้นำคุณเนวินชิดชอบประธานที่ปรึกษาของพรรคภูมิใจไทยไปพบกับท่านทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์สองล่าที่เชียงใหม่ เป็นไปได้ไหมที่คุณอนุทินจะขึ้นเป็นนายกแทนอุ๊งอิ๊งเพราะว่าอุ๊งอิ๊งจากนั้นจะถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาตัดสิทธิทางการเมืองไปแบบท่านนายคุณเศรษฐาทวีสินก่อนหน้านี้ แสดงว่า คุณอนุทินจะมาเป็นนายกคนต่อไปใช่ไหมซึ่งพี่อ้นก็ได้ตอบคำถามนั้นไปโดยละเอียดนะครับ และพี่ก็มีความเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่คำถามและคำตอบนั้นเกิดขึ้นก่อนวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะครับ พอถึงวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาพี่จึงเห็นข่าวข่าวหนึ่งพี่จึงลองบอกอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเรื่องของเรื่องก็คือคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรหรือทนายอั๋นซึ่งพี่อ้นเคยบอกพวกเราบอกว่าพี่อ้นรู้จักคนคนนี้ดีนะครับคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรหรือทนายอั๋นนะครับคนละอั๋นกับทนายอั๋นบุรีรัมย์นะ คนคนนี้ ผมเชื่อว่าคนของพรรคประชาชนหรือประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนนะครับ ต้องรู้จักชื่อดีนะครับว่าเป็นคนที่เคยเอาคำร้องไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลมาแล้วและก็ได้ผลนะครับซึ่งพี่อ้นก็ได้วิเคราะห์เจาะลึกไว้ให้พวกเรารู้แล้วก่อนเป็นปีด้วยซ้ำไปก่อนจะเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นไปตามคำที่พี่อ้นพูดไว้ทุกประการนะครับเพราะพี่อ้นนั้นนอกจากจะรู้จักทนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรแล้วพี่อ้นเคยบอกว่า คนคนนี้เคยนั่งทำงานอยู่กับพี่อ้นเคยเป็นกรรมการบริหารพรรคร่วมกันนะครับโดยมีหัวหน้าพรรคคือคุณไพบูลย์นะครับนิติตะวันซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐดังนั้นเหตุการณ์ในวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่ทนายอั๋น หรือทนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรได้ปรากฏตัวขึ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับพร้อมผู้หญิงที่ลากเข็น ตะกร้าใส่เอกสารนะครับก็ตามข่าวระบุว่ามีเอกสารถึง ห้าพันแปดสิบ หน้ากระดาษนะครับโดยมีคำร้องทั้งหมดหกสิบห้าหน้านะครับได้ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อ จะยุบพรรคเพื่อไทยในตามข่าวคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นไม่รู้จัก พลเอกประวิตรเป็นการส่วนตัวนะครับได้เคยรู้จักคุณไพบูลย์ บางครั้ง นะครับ ก็และคุณไพบูลย์เองก็ได้บอกว่าคุณธีรยุทธ์นั้นเป็นทนายความอิสระ ไม่ได้ทำงานให้กันนะครับก็ เขาก็ว่ากันไปแต่ความจริงนะครับ ที่มันเคยผ่านมา คุณธีรยุทธ์นั้นเป็นกรรมการบริหารพรรค คุณไพบูลย์เป็นหัวหน้าพรรคพี่อ้นเป็นรองเลขาธิการพรรคเราทำงานร่วมกันมาก่อนนะครับนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นดังนั้นการยื่นยุบพรรคเพื่อไทยครั้งนี้จะมีเบื้องลึกเบื้องลับและเบื้องหลัง อะไรเกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ เกี่ยวข้องกับคุณไพบูลย์นิติตะวันหรือไม่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือไม่ ถ้าเขาบอกว่าไม่เกี่ยวก็เชื่อเขาหน่อยก็แล้วกันเนาะแต่พี่อ้นขออนุญาตไม่เชื่อเด้อ ความเห็นส่วนตัวเอ้ยทนายอันมึงอย่าฟ้องกูนะ การยื่นยุบพรรคเพื่อไทย ของทนายอันในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเราชาวพรรคประชาชนหรือไม่ เราจะต้องรู้หรือไม่ ตามพี่อ้นมาและพี่อ้นจะพูดให้ฟังถ้ามองกันโดยเผินๆเราในฐานะสมาชิกพรรคประชาชนนะครับอาจจะบอกว่าเรื่องการยุบพรรคเพื่อไทยนั้นไม่เกี่ยวกับพรรคประชาชนเลยแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวเต็มๆมันเกี่ยวเต็มๆครับและสมควรอย่างยิ่งที่เรา ชาวพรรคประชาชนทุกคนจะต้องรู้ ทำไมต้องรู้ หลายคนจะถามคำถามนี้ออกมาทันทีที่พี่อ้นพูดจบประโยคเมื่อกี้ เหตุที่ต้องรู้ก็เพราะว่า ครั้งนี้ การยื่นยุบพรรคเพื่อไทยของคุณธีรยุทธ์จะไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ จะไม่เป็นไปตามคนบางคนที่เขาประสงค์จะให้เป็น แม้จะอ้าง ถึงการซอกร่อนบ่อนทำลายการครอบงำ พรรคเพื่อไทยโดยคนนอกคือคุณทักษิณชินวัตร และแม้จะอ้างข้อหาที่ร้ายแรง คือทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นข้อหาที่เคยใช้กับพรรคก้าวไกลและยุบพรรคก้าวไกลสำเร็จมาแล้วก็ตาม แต่ครั้งนี้วาทกรรมเช่นนั้นข้อหาเช่นนั้นข้อกล่าวหาแบบนั้นจะใช้ไม่ได้ผลกับพรรคเพื่อไทยเหตุผลอะไรนั่นเหรอ คุณต้องย้อนกลับไปดูว่าทักษิณชินวัตรกลับบ้านมาได้เพราะอะไร นั่นคือเหตุผลประการที่หนึ่งซึ่งคุณจะต้องอินไซต์เข้าไปให้ถึง เมื่อเข้ามาแล้วจะต้องมารับโทษจำคุกถูกไหม ก็ถูก เสนอขอพระราชทานอภัยโทษโดยให้ติดคุกแค่หนึ่งปี แต่ไม่ได้ติดคุกจริง พอเข้าไปปั๊บก็ป่วยขึ้นมาทันทีแล้วไปนอนชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ จากโรงพยาบาลตำรวจก็ไปพักรักษาตัวที่บ้าน นะครับแล้วก็พอออกจากบ้านเสร็จก็ปลอไปได้ทั้งประเทศโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว พี่อ้นจะไม่ลงลึก แต่จะชี้ให้ทุกคนเห็นว่าการให้ทักษิณเข้ามานี้ ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำให้พรรคเพื่อไทยยิ่งใหญ่ขึ้น ผู้มีอำนาจในบ้านในเมือง เขาไม่ต้องการให้ทักษิณกลับมายิ่งใหญ่ไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยยิ่งใหญ่ แต่เขาต้องการให้พรรคเพื่อไทยกลับมาเพื่อตัดคะแนนเสียงของพรรคประชาชนให้มาเป็นคู่ขัดแย้งกับพรรคประชาชน เพื่อเขาจะได้นั่งอยู่บนภูดูเสือกัดกัน โมเดลของพิษณุโลกการเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนั่นคือโมเดล โมเดลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ของราชบุรีนั่นก็คืออีกหนึ่งโมเดล ในสายตาของเขาพรรคการเมืองที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งไม่เอาใครเลยเอาแต่ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งอย่างเดียว มันพูดไม่รู้เรื่องไอ้พรรคเนี้ยก็คือพรรคประชาชน เขาจึงต้องการทุกสรรพกำลัง ที่จะมาดับความร้อนแรงของพรรคประชาชนลงให้ได้ โมเดล วาทกรรมใส่ร้ายว่าพรรคประชาชนพม่านั่นคือเหตุผล คนไทยทุกคนจะเห็นว่าทุกพรรค รุมยำพรรคประชาชนอย่างเดียวทั้งๆที่ไม่มีมูลความจริงเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นเขาจะยุบพรรคเพื่อไทยไปทำไม ในเมื่อพรรคเพื่อไทยคือคู่แข่งอันดับเอก ตัวเอของพรรคประชาชน ดังนั้นแปดข้อหาของคุณธีรยุทธสุวรรณเกษร ที่ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อจะยุบพรรคเพื่อไทย พี่โอไม่ต้องอ่านหรอกเสียเวลา เอกสารตั้งห้าพัน อะไรแปดสิบหน้านั่นน่ะก็กลายเป็นกระดาษเปล่าทันที คุณต้องรู้ ว่าผู้มีอำนาจเขาต้องการอะไร ง่ายๆ เรื่องจบง่ายๆแค่นี้ พี่อ้นเคยพูดมาหลายครั้ง คำนิยามของนักกฎหมายเขามีไว้ว่าอันชนใดร่างกฎหมายก็เพื่อรับใช้ชนกลุ่มนั้น เรื่องนี้มันยังเป็นความจริงอยู่ทุกวันนี้แหละดังนั้นถ้าใครคิดว่าการที่คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยครั้งนี้จะสำเร็จ ศาลรัฐธรรมนูญจะเอออห่อหมกด้วยจะเล่นตามนั้นจะยุบพรรคเพื่อไทยจะตัดสิทธิ์นายกอุ๊งอิ๊ง ทักษิณจะไม่มีที่อยู่เหมือนเดิมจะต้องกลับเข้าคุกเหมือนเดิมแล้วก็ <laughs> อ่อน อย่ารู้เรื่องกฎหมายอย่างเดียวต้องเก่งรัฐศาสตร์ด้วย ถึงจะมองการเมืองออกเพราะคำจำกัดความในทางรัฐศาสตร์นั้นมีว่า การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์และการปกป้องผลประโยชน์ ผลประโยชน์ใครก็ผลประโยชน์ของนายทุนและผู้มีอำนาจในบ้านในเมืองนั่นแหละ คลิปนี้พี่อ้นจึงไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อจะอวยพรรคเพื่อไทยหรือเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยหรือเป็นกำลังใจให้อุ๊งอิ๊งและนายกทักษิณ แต่พี่จะมาเตือน คนของพรรคประชาชน รวมถึง เอฟ ซี ของพรรคประชาชนทุกคนว่าคุณเตรียมตัวรับศึกกระหนาบทุกด้าน จากทุกพรรคการเมือง เพราะเขาเกี้ยเสียกันเรียบร้อยแล้ววันข้างหน้า จะมีอีกสารพัดสารพันข้อหาที่มากล่าวหาและมาใส่ร้ายเรา จิตใจคุณต้องมั่นคง อะไรที่คุณไม่แน่ใจให้มาฟังคลิปพี่อ้น เพราะ ที่พี่อ้นมันจะจบทุกปัญหาพี่อ้นจะพยายามอัปเดตสถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่มากระทบกับพรรคเรา และจะแจ้งด้วยหลักของความจริงหลักของเหตุและผลและจะวิเคราะห์เจาะลึกให้ได้ว่าเรื่องนั้นมันเกิดจากเหตุผลอะไรและเขาต้องการอะไรรวมถึงข้อกล่าวหานั้นมันมีความจริงมากน้อยแค่ไหน มีข้อเท็จจริงอยู่เท่าไหร่และนี่คือเหตุผลที่พี่บอกว่าการยื่นยุบพรรคเพื่อไทยของคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรครั้งนี้ มันมีเรื่องที่คนของพรรคประชาชนเราชาวด้อมส้มทุกคนต้องรู้และให้จับตาดูอย่างใกล้ชิด ว่ามันจะออกมาในรูปแบบใดจะออกมาในรูปแบบที่พี่อ้นทำนายไว้หรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อพวกเราจะได้รู้ทัน เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองเล่ห์เหลี่ยมอันสกปรกและอุบาทของคนพวกนี้ หวังว่าชาวด้อมส้มเรา สมาชิกพรรคประชาชนเรารวมถึงผู้ที่ศรัทธาในแนวทางของพรรคประชาชนทุกคน จะมีขวัญกำลังใจที่ดี เราต้องเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน และยืนหยัดรักษา หลักการเอาไว้ให้มั่น เพื่อประเทศไทยวันข้างหน้า จะเป็นประเทศไทยที่ดี เพื่อลูกหลานของเรา สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ